ครับสวัสดีครับเด้อ สวัสดีชาวเกษตรทุกท่านนะครับมื้อนี้ก็พามาอัปเดตปลาลูกคอกนะครับ ฝูงนี่ก็ประมาณ3 วันนะครับ3 มื้อประมาณ3 มื้อนะครับเด้อ ฝูงใหญ่เติบครับ ฝูงใหญ่ ฝูงนี้ค่อนข้างฝูงใหญ่ ฝูงใหญ่นะครับเด้อ นี่มันแตกฝูงกันอยู่ครับนี่กลุ่มหนึ่ง นี่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเด้อ มันก็ร่างแตกฝูงตอนนี้ก็กลับมาร่วมกันละนะฮะ มาร่วมกันแล้วปล่อยไปในคู่คล้องครับ คู่เกษตรเท่านี้ละคู่นี่ครับ คลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ ปลาลูกคอกฝูงใหญ่เอาคือกัน โอเค นี่ครับ นี่ใกล้ๆก็มี มันมาหน่อยหนึง แตกฝูงออกมานะครับเนาะ ปลาลูกคอกฝูงใหญ่ นะครับ นี่กำลังนำมา นำหมูมาครับ นี่ ก็สิค่อยๆอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเด้อ กำลังรวมกลุ่มกันอยู่นี่แม่มันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ ฮะ อัปเดตฝูงใหญ่ เดี๋ยวมันก็สิหากินของมันไปเรื่อยๆครับผมก็อยู่ในคลองหน้าเจ้าของนี่ละเดี๋ยวก็ อันนั้นให้เบิ่งเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ บ่สอนแล้วครับบ่สอนในใส่กระชังละเดี๋ยวสิอัน ให้มันอยู่ในคลองนี่นะครับหากินของมันไป ผมก็สิแค่ทำหน้าที่ให้อาหารซื่อๆนะครับเด้อ ให้อาหารมันแล้วก็ ให้อาหารมันไปเรื่อยๆว่าสิเอาอาหารเม็ดน้อยมาให้ครับมันท่านให้พยายามโยนให้โยนให้โยนให้เรื่อยๆเพื่อที่จะให้มันคุ้นกับอาหารเม็ดนะครับเด้อ เขาสิอัปเดตทั้งมันเรื่อยๆนะครับเนาะ คุ้งนี่โอ้หลายครับหลายหลักผมว่าหลักพันพุ่นละ นะครับเนาะ ผมว่ามันหลักพันพุ่นละมันขึ้นมายับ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 ขึ้นมาหน่อยๆนะครับเนาะ ครับ ฝูงนี่แค่3 มื้อนะครับเด้อ ฝูงนี่3 มื้อซื้อปลาคอมาหา100 โตครับจงไว้ปีหนึ่งคุ้มครับ ปีหนึ่งคุ้มครับเดี๋ยวมันกำลังสีขามฟังไปครับขามไปฟังนั่นละ ทางงูก็มีบักซีดานะครับ ซีดาเห็นสแลนนั่นก็ เป็นสแลนบักทุเรียนนะครับหัวตะปลูกได้ วัง10 มื้อเลยละมั้งครับเป็นทุเรียนต้นใหญ่ นะครับเนาะเดี๋ยวมือหลังสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ ครับเด้อ อันนี้ปลาคอนะครับปลาลูกคอก กำลังไปกลาง สาเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ ประมาณนี้ นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้อายุประมาณ3 มื้อนะครับประมาณ3 มื้อ3 มื้อ เดี๋ยวมื้อหลังผมสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อฝูงนี้ค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้กันนะครับเด้อขอบคุณครับ